ผลไม้มื้อนี้นะครับผมได้จากร้านทองใบนะครับ ร้านทองใบผลไม้ นำเข้าปีกส่งนะครับอยู่ที่ตลาดอุดรเมืองทองเจริญศิลป์นะครับ เจริญศรีนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งบินนะครับ ผมเอามากะ ที่ให้เบิ้งนี่ก็คือเป็นแนวทางนะครับสำหรับ พี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับผม นี่นะครับร้านทองใบนะครับ เป็นร้านประจำของผมเองนะครับ นี่ครับเขาเอาวันที่หกเดือนเจ็ดนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี่เลยนะครับพี่น้องโทรเข้าไปสอบถามราคาเพิ่นก่อนก็ได้นะครับ มื้อนี้ผมได้เงาะสีมา ยี่สิบสามบาทนะครับ ไอ้ล่องกล่องนี่ผมเอามาลังเดียวนะครับ ล่องกล่องนี่ผมแนะนำให้เซาลังเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องเซาลังแปดสิบบาท นะครับอย่าเทเปลี่ยนลังนะครับแม่นเฮามีลังไปเฮากะเซาลังดีกว่าเพราะว่ามันจะหลุด คันมันได้หลุดช่อแล้วนี่หลุดออกจากช่อมันจะมีโอกาสเสียนะครับแต่ถ้ามันหลุดอยู่แล้วนะเฮาซื้อมาขายได้นะครับ เพราะว่าไอ้ที่บ่ได้อยู่ในช่อมันจะราคาถูกนะครับ ราคาที่ร้านทองใบนี่จะแค่สิบห้าบาทนะครับผมแต่มื้อนี้มันบ่มีนะครับผมเลยบ่ได้เอามานะครับ คือถ้าถ้าหลุด ก่อนนะครับแผลมันแห้งแล้วมันจะบ่เน่านะครับแต่ถ้ามันมันหลุดน้ำเฮานี่ ห่อนมืออื่นมันจะเน่านะครับ นี่ครับผม ของผมนี่ต้องบวกค่าน้ำมันออกไปเข้าไปอีกนะครับอันนี้คือทุนผมนะครับ ต้องบวกค่าน้ำมันเข้าไป มื้อนี้เฮาก็เติมน้ำมัน นะครับ เติมน้ำมันเฉลี่ยแล้วผมจะเติมอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับ น้ำมันแปดร้อยบาทนะครับก็ต้องบวกเข้าไป นะครับผมลองคำนวณเบิ่งแล้วล่ะนะครับ ถ้าผมขายสามโลร้อยนะครับจนเบิดทุกหมากนี่ผมจะได้กำไรนะครับหาค่าน้ำมันแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เฮาก็ต้องต้องมาหักลูกเน่าลูกเสียของเงาะนะครับ ลูกเน่าลูกเสียของเงาะ ผมก็จะหักออกประมาณสามร้อยนะครับสามร้อยก็จะเหลือ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป้าหมายในการขายนะครับเราจะขายอยู่ที่ มือเดียวนี่แหละครับขายมือเดียวเลยนะครับผม ขายหนึ่งมืออันนี้เป็นของสำหรับหนึ่งวันนะครับ ส่วนพี่น้องที่ต้องการ นะครับเอาเอาเก็บขายไรมือนะครับให้เน้นเป็น ล่องกล่องมากที่จะเน้นเงาะนะครับเพราะว่าเงาะ ถ้าเป็นมือที่สองนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่ขนมันจะดำไปแบบนี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่มีปัญหานะครับอยากสอบถามนะครับเท่าที่ผมจะตอบคำถามได้นะครับก็ ติดต่อเข้ามาทาง แฟนเพจนะครับ Facebook ชื่อเดียวกันกับซ่องนะครับ ทีมงานพรมแดงนะครับผมพ่อทักเข้ามาใน ในแชทนะครับ ก็จะขึ้นเป็น ไอ ดี ไลน์นะครับให้ทักไลน์มานะครับจะตอบไวกว่าทักไว้ในแชทนะครับ สำหรับร้านประจำนะครับของผมร้านท่องใบนะครับ กะจะเป็นร้านที่ นะครับเราสามารถสั่งของไว้ แล้วก็บ่ต้องเลือกของนะครับเขาเจ้าสามารถจัดของคุณภาพให้ได้เลยนะครับ เป็นร้านที่ไว้ใจได้นะครับเป็นร้านที่ไว้ใจได้ส่วน เอ่อเรื่องการเน่าการเสียนะครับก็จะมีเป็นธรรมดานะครับเพราะว่า จังเงาะที่ผมเอามามือนี้เป็นเงาะสีทองนะครับมันบอบบางอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นแมงนี่นะครับ ถ้ามันเป็นแมงมันเน่าสินะครับเราก็ต้องคัดออกนะครับ อันนี้มันมันมีเป็นธรรมดานะครับบ่ว่าซื้อร้านใดนะครับ บ่ว่าซื้อร้านใดก็สิเน่านะครับมีเน่าแต่ว่าเราก็เอาออกนะครับ อันนี้ก็ เป็นลูกเสียนะครับแต่ว่าผมเลือกจากเดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกลังนะครับ เลือกจากหกลังเงาะที่เห็นอยู่นี่นะครับจะเป็นด้านล่างนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนลัง ที่ คว่ำลังนะครับใส่กันนะครับมันจะ ที่เขาเห็นนี่ก็คือเป็นด้านล่าง นะครับหน่วยเน่าหน่วยเสียก็ มีพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ถือว่าหน่อยเมื่อเทียบกับร้านอื่นนะครับ ส่วนถ้าไปที่ร้านท่องใบนะครับแล้วยังบ่ถือใจนะครับก็ให้ไปที่ร้าน เจแมว นะครับอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้านเจแมว แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็อุดร อุดรศิลพงศ์นะครับ มันมีสองชื่อนะครับที่คล้ายๆกันอุดรจตุพงศ์กับอุดรศิลพงศ์ให้ไปอุดรศิลพงศ์นะครับ ส่วนถ้าเป็น อีกร้านหนึงแต่ที่ดีๆถ้าแต่ว่ากับบ่ค่อยมีเงาะ นะครับแต่ว่าล่องกล่องนี่เพิ่นที่ขายก็คือร้านสำเนียงนะครับร้านสำเนียงนี่เป็นร้านใหญ่ประจำตลาดอุดรเมืองทองเลยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับฝากพี่น้อง นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวก็ ต้องติดตามหลายๆคลิปนะครับเพราะว่าผมก็ให้รายละเอียดในคลิปเดียวได้บ่ทั้งเบิดนะครับมันสิคลิปมันสิยาวโพดนะครับมื้อนี้ก็อัปเดต สินค้าภายในร้าน ประจำวันที่หกเดือนเจ็ดนะครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ร้านเฮาขายหยังนะครับเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนกะ กำลังขายตามนะครับขายตามก็ขายได้นะครับเพราะว่าเฮา เฮาบ่ได้ขายแบบลองผิดลองถูกนะครับ บ่ได้แบบลองผิดลองถูกในการขายเฮาก็มีหมู่พวกนะครับมีทีมงานที่ขายอยู่แล้วนะครับก็คอยปรึกษากันอยู่ตลอดนะครับว่าช่วงใดขายหมากยังดีนะครับ เฮาก็มีทีมงานมีหยังคอย นะครับประสานงานกันอยู่ตลอดนะครับส่วนยอดขายนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับทำเลของพี่น้องแล้วก็กำลังในการซื้อของแต่ละพื้นที่นะครับส่วนของผมนี่ก็ อยากเงียบอยู่นะครับเพราะว่า ติดติดชายแดนลาวนะครับแต่แต่พี่น้องลาวเฮากะ พี่น้องคนลาวเฮาข้ามมาบ่ได้นะครับข้ามมาบ่ได้มันก็จะเงียบนะครับ ที่ท่องเที่ยวนะครับกะเห็นเป็นภูเขาพุ่นนะครับกะ ที่โด่งดังอะละนะครับถ้ำนาคานะครับ กะปิดนะครับ น้ำตกทุกอย่างปิดเบิดนะครับน้ำตกถ้ำพระเฮากะใกล้นะครับภูทอกเฮากะใกล้นะครับ แต่ว่ากับปิดไปนะครับเส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางไป พระธาตุพนมพร้อมนะครับ ของจังหวัดนครพนมเฮา กะ การท่องเที่ยวมันหยุดนะครับการขายริมถนนก็ลำบากในจังหน่อยนะครับยอดก็หายไปพอสมควรนะครับแต่ถามว่าพ่ออยู่ได้บ่นะครับอาชีพนี้ผมจะบอกว่าอยู่ได้แน่นอนนะครับ อิสระพร้อมนะครับอาชีพแบบนี้นะครับ เฮาบ่ต้องไปลงตลาดตามเวลานะครับถ้าขายผลไม้ในตลาดนี่มันต้องลงลงตามเวลาที่เขากำหนดให้นะครับบ่ซั่นก็จอดรถบ่ได้เอารถเข้าไปบ่ได้นะครับเฮาต้องไปตามเวลา แต่ว่าขายผลไม้ริมทางนี่ เฮาอยากมายามใดอยากกลับยามใดเกิดมีธุระจังซี่เฮาก็สามารถเลื่อนได้นะครับขยับได้ยืดหยุ่นได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็บ่ต้องมาลุ้นว่าจะเจอคู่แข่งมาตัดราคาหรืออิหยังหรือจังใดนะครับ เฮาเป็นอิสระของเฮาเองนะครับซึ่งร้านคู่แข่งก็มีนะครับพูนอยู่ทางหน้าพุ่นก็มีร้านหนึ่งเขาเจ้าก็ขายเงาะนะครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ผมนี่บ่ได้อยู่ร้านแรกนะครับ เป็นร้าน คันเขาเจ้าตั้งเต็มไม่ดีนี่ผมเป็นร้านที่สี่ที่ห้าเลยนะครับ ไล่มาจากตัวเมืองนะครับผมเป็นร้านที่สี่ที่ห้าเลยนะครับแต่ผมจะบอกว่าบ่มีผลนะครับ บ่มีผลการตัดสินใจขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับเขาอาจจะซื้อร้านอื่นมาในมือแรกๆนะครับ พอมาเห็นร้านเฮาถ้าเฮามีของสดนะครับ สม่ำเสมอนะครับของสดจัดร้านนะครับให้ มันดูน่าซื้อนะครับก็จะได้ขายคือเก่านะครับ แต่ถ้าร้าน ร้านแรกนะครับลูกค้าอาจจะซื้อดีในช่วงแรกแต่สินค้าบ่มีคุณภาพนะครับเดี๋ยวลูกค้าก็หายนะครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ